เอาละครับหลังจากที่เราลงตัวสีเนื้อของรูปนี้จนหมดแล้วเนี่ย ผมจะเว้นน้ำหนักไว้ก็คือน้ำหนักช่วงเครา ผม หมวก อันดับต่อไปเนี่ย ผมก็คงจะทำช่วง background ก่อนเพื่อจะได้บังคับ น้ำหนักได้ง่ายขึ้นนะครับ รายละเอียดพวกนี้ผมทำก็ตกประมาณอยู่ 70% แล้วนะฮะ แต่เราจะทำ background ก่อนเนื่องจากเทคนิคของผมนี่จะทำ จากด้านหลังขึ้นมาด้านบนนะฮะด้านหน้า นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราจะทำ background ก่อนการทำ background รูปนี้ background เขาจะเข้มนะครับผมก็จะตัดเข้มเลยเพราะว่า เราจะลองทำเหมือนต้นแบบเลยนะต้นแบบนี้ดำมากครับดังนั้นวิธีการทำ background ที่ดำๆเนี่ย ผมจะให้ทำ background ก่อนเพื่อนเลย นั่นก็คือเราจะล็อกตำแหน่งไว้ ตามขอบให้แน่นอนเลยนะฮะ เราจะไม่ใช้พู่กันใหญ่ๆลงคุมๆเนื่องจากตอนนี้เราได้กำหนดตำแหน่งของหูอะไรทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ลง น้ำหนักเข้มโดยการจุ่มสีจากกล่องสีฝุ่นได้เลยนะครับ เพราะว่า เราจะไม่ต้องห่วงเรื่องของโทนด้านหลังแล้วว่าจะต้องอ่อนหนักหรือว่ามีอะไรอยู่ด้านหลังเป็น background หรือเปล่า background ตัวนี้จะเป็นสีเดียวและนอกนั้นก็จะเหลือควันบุหรี่ซึ่งเราจะทำทีหลังนะครับ นี่ฮะเราจะใช้พู่กันเล็กๆกำหนดขอบเขตรองของ background กับ ตัวด้านหน้าเนี่ยเอาไว้ให้เรียบร้อยก่อน เนี่ยครับ หมวกก็เช่นกันครับถ้าเราดูดีเนี่ยรูปนี้หมวกจะเป็นสีเทาเกือบดำนะฮะแต่ว่า เราก็จะลง background ไว้ก่อนเพื่อให้ background นั้นแยกออกจากตัวรูปโดยสิ้นเชิงครับ ทีนี้เราก็จะมาทำกันเลยโดยจะเว้นช่วงนี้ไว้ นี่นะครับช่วงนี้จะเป็นควันบุหรี่นะฮะ ควันบุหรี่ แล้วก็หัวไหล่ซึ่งจะอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะออกเป็นเทาๆแต่น้ำหนักตรงนี้จะเข้มกว่าหู เราก็ทำน้ำหนักตรงช่วง นี้ไว้ก่อนครับ โดยใช้สตามนะฮะ ช่วยในการกำหนดขอบเขตได้ดีแล้วก็ แยกระหว่างหูกับ background ออกจากกันก่อน เราจะไม่ลงเข้มจนดำสนิทนะเพราะตรงนี้จะเป็นส่วนที่ว่าอยู่ฝั่งของแสงแล้ว เราจะลงแค่ประมาณเทาๆเพราะว่าเราจะต้องมี การใช้ยางลบสำหรับทำ ควันของบุหรี่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ทำถึงขอบเขตผม แล้วก็ ล็อกช่วงหมวก ครับนี่ เป็นอย่างนี้ครับ นี่นะฮะอย่างนี้คือว่าเราล็อกเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ถ้าเปิดในรูปจริงๆเนี่ยจะไม่เข้มเท่าฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งนี้ผมอยากให้ทำเข้ม นิดนึงขึ้นนิดนึงแต่น้ำหนักจะเป็น รองจากฝั่งนี้ซึ่งเข้มสนิทนะครับ เราจะใช้ทำ คุมอย่างนี้เรื่อยๆครับแล้วก็เริ่มขยาย ออกไปเป็น background นะฮะแต่ที่เราต้องควรระวังก็คือ ระวังช่วงส่วนที่ติดกับตัวรูปเนี่ยครับเพราะว่าบางครั้งถ้าเราลง background ดำเนี่ย มันจะ เลอะเข้ามาถึงในตัวรูปได้แล้วจะมัน แก้ยากแล้วมันจะเสียเวลานะครับ เอาละฮะเราทำ background ก่อน ถึงตอนนี้เราจะเริ่มใช้สำลีได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นฝั่ง ด้านนี้นะฮะ เมื่อเราล็อกน้ำหนักไปหมดแล้วจะสังเกตเห็นฝุ่นตกเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจฮะ ทำไปก่อน พอรู้สึกว่าระยะห่างระหว่าง สีดำเนี่ยมีความกว้างขึ้นเยอะพอที่จะใช้สำลีได้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้ม้วนสำลีออกมาเป็น ก้อนเล็กๆอย่างนี้นะครับเราจะม้วนสำลีออกมา แล้วก็พันเอาจนแน่ใจว่าไม่มีส่วนใดมันชี้ออกมาข้างนอกเพื่อจะ ง่ายกับการบังคับ แล้วก็จุ่มสีแล้วครับจุ่มแล้วก็ บดสีในกล่องสีนะฮะ ดูนะครับแล้วเราก็จะ สามารถ ล่นระยะเวลาได้ เนี่ยครับทำอย่างนี้ ต่อไปจนถึง ทั้งรูปนะครับอย่างตรงนี้ เป็นควันบุหรี่ช่วงไหน เราก็ กำหนดเอาไว้ก่อน นะครับเอาละเรามาทำกันดูเลย เอาละครับ ถึงตอนนี้ ผมก็จะมาเริ่มทำหมวกนะฮะ หลังจากที่ผมทำลง background อะไรทั้งหมดเสร็จแล้ว และตัวนี้ผมก็ใช้สำลีช่วย แล้วก็เว้น ในจุดที่เป็นขาวๆเนี่ย พวกเนี้ย จุดพวกนี้ แต่เราเว้นแบบไม่ให้คมนะฮะ เพราะว่าเป็นควันเนี่ยมันจะ มีความ soft ของในตัวควันอยู่ ผมเว้นแล้วก็ให้บรรยากาศของควันเนี่ย กินเข้ามาที่มือนี้สักนิดนึง ก็เหมือนกับว่ายังมีควันอยู่ด้านหน้าของมืออีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราก็หยุดไว้ก่อนนะฮะ ต่อไปผมจะทำต่อไปก็คือหมวก หมวกก็ไม่ยากหรอกครับ หมวกนี้เราจะ มันมีแค่ detail กับแบ่งแสงเงาเท่านั้นเอง อันดับแรกผมก็จะแบ่งระหว่างหมวกกับหัวเอานี่ออกก่อน หัวนี้จะอยู่ด้านในหมวกนะครับ เลยจะต้องมีการทับซ้อนกันในช่วงรอยต่อ เราก็ร่าง detail ไปทั้งหมดเลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะปัดฝุ่นออกให้หมดนะฮะ เพราะว่า เมื่อกี้เราลง background ดำไป จะทำให้ มีผงหล่นลงมาบริเวณล่างเยอะ ถ้าเราไป ใช้พู่กันเนี่ยมันเป็นรอยแก้ยากนิดนึง เนื่องจากมีปริมาณสีเยอะนะฮะ แล้วต่อไปเราก็จะ ลงรายละเอียดของหมวก รูปนี้ หมวกจะมีแสงเงาชัดเจนนะครับ ก็ เรามาล่างไปเรื่อยๆก่อน จะแบ่งชั้นระหว่าง ตัวยางยืดกับตัวหมวกด้านบน ซึ่งจะเป็นคล้ายกับหมวกของ คนจีนซึ่งมีจุกอยู่ตรงกลางๆ เราต้องเข้าใจของที่เขาใส่อยู่นะ เพราะว่าเราจะได้ สามารถ จะทำ background ทำแสงเงาอะไรให้มัน ใกล้เคียงกับต้นแบบมากที่สุดนะครับ แล้วเราก็มาแบ่ง นะครับคร่าวๆคืออย่างนี้นะฮะ สิ่งที่ผมเน้นก็คือเราจะแยกกันแล้ววาดให้แยกกันระหว่างหมวกกับศีรษะให้ได้นะฮะ ส่วนเนี้ยที่ผมวาดเนี่ย จะเป็นคนละชิ้นกันกับศีรษะเนื่องจากหมวกทับศีรษะอยู่ เราก็ต้องทำให้เขาคมลึกแล้วก็แยกจากกันโดยสิ้นเชิง โดย ใช้เงา ที่อยู่ใต้ขอบหมวกเนี่ยช่วยนะครับ มันจะค่อยๆเข้ม ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็วาดจนพอใจแล้วเราก็เป่าออกนะฮะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะมาทำส่วนที่ เข้มกว่าซึ่งก็คือบริเวณนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่โดนเงานะฮะของหมวกใบนี้ จะมีริ้วของผ้าบ้าง เป็นจังหวะของหมวกไป และที่สำคัญไม่ลืมก็คือ หมวกเป็นวงกลมหัวเราอ่ะมันคลุมหัวเราอยู่เพราะงั้นพวกนี้จะเป็นฝั่งเงาทั้งหมด นี่นะครับ อันนี้เราก็จะมาลงกันเลยนะฮะว่า แบ่งแสงเงาของหมวกก่อน แบ่งไว้เป็นไกด์ก่อนนะฮะเพราะว่า ถ้าเราไม่แบ่งบางครั้งเราทำไปทำมานี่มันก็จะหลอกตาเราไปเรื่อยๆ นะครับ และการบังคับปลายพู่กันนี่ก็สำคัญนะฮะเราจะได้รู้ว่าบางครั้งผมทำ เขียนด้วยท่าแบบนี้หรือบางครั้งก็ท่าอย่างนี้เนื่องจากผมต้องการ จะใช้ ขอบที่ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของส่วนของพู่กันนะฮะ เพื่อเราจะได้ บังคับพู่กันได้ง่ายขึ้นและก็ภาพออกมานี่จะไม่ ไปรบกวนบริเวณอื่นซึ่งเราไม่ต้องการที่จะให้สีไปสัมผัสนะฮะ หลังจากนี้เราก็จะ ลงน้ำหนักรวมไปก่อน นี่ฮะ ส่วนบริเวณ ขอบหมวกของรูปนี้ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นผ้าเป็นแผ่นนะฮะแต่ว่าจะมีลวดลายอยู่ ลวดลายในที่นี้ก็คือ มีเส้น เส้นแบบนี้ฮะ เป็นผ้าซ้อนกันหลายๆชั้น ผ้าชิ้นเล็กๆ แล้วก็เขียนไปก่อนครับเขียนเท่าที่เราเห็น แต่ในการเขียนลวดลายผ้าเนี่ยเราจะไม่ เจาะจงว่ามันต้องขนานกันมันต้องอะไรเพราะว่ามันเป็น free form เป็นอิสระนะฮะเพราะว่า เมื่อไหร่ที่วัตถุที่มันจะเป็นธรรมชาติพวกผ้าพวกอะไรที่ไม่ใช่เป็นตึกรามบ้านช่องเนี่ย มันจะมี การยืดหยุ่นการขยับการบิดเบี้ยวซึ่งเขาเรียกว่าเป็น free form นะฮะ เราก็แค่เขียน โดยการอาศัยจับลักษณะดู ละครับ ต่อไปเราก็จะแบ่งระหว่างหมวกชั้นนี้ กับขอบหมวก ซึ่งก็อาศัยหลักการเดียวกันครับ ส่วนไหนที่อยู่ในเงาเราก็ ทำให้เขาดำลึกเข้าไป อย่างตรงเนี้ย มันอยู่ใจเข้ามาทางนี้นะฮะ ก็จะโดนมีเงาเกิดขึ้นตรงนี้ ดังนั้นการเข้าใจเรื่องแสงเงาเนี่ยถือว่าสำคัญ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มทำจากด้านหลังนี้มาด้านหน้านี้แล้วครับ คือทำหมวกที่อยู่ด้านบนก่อน นี่นะครับ แล้วก็จะมีรอยหยักตรงนี้ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนิดนึง คือการใช้ยางลบอีกแล้วครับ เราจะปัดทำความสะอาดก่อน แล้วก็ เอายางลบมาทำความสะอาดใหม่ฮะ แล้วก็ ค่อยๆลบตามขอบ ตัวนี้ต้องสำคัญนะฮะ ต้องลบให้เขาเรียกว่าให้คมนิดนึง เนื่องจากหมวกกับ background เนี่ยเขาแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงเหมือนกัน ถ้าเราทำมันเบลอๆไปเนี่ย มันก็จะไม่คมชัดนะฮะ รูปก็จะออกมาเหมือนกับ งานยังไม่เสร็จ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็จะ ลงน้ำหนักให้เป็น ทรงกลมแล้วฮะ เนื่องจากเราได้ร่างได้ล็อกน้ำหนักเอาไว้หมดแล้ว รายละเอียดนี่เราเรียบร้อยหมดแล้วเราก็เริ่มลงรวมๆได้แล้วฮะ หมวกนี่จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับเราก็ สีจะต่างจาก background แค่นิดเดียวเองเราก็ ลงไปได้เลยครับ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆเราจะมองไม่ออกเลยว่าขอบของหมวกฝั่งนี้อยู่ตรงไหน ดังนั้นเราต้องดูเกี่ยวกับ ว่าสัดส่วนว่าหัวคนควรจะถึงตรงไหนแล้วก็ ส่วนไหนเป็นผม ส่วนไหนเป็น background นะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลงน้ำหนักรวมๆแล้วก็เก็บรายละเอียดไปเลยนะครับ